We are one. สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับฟิงก็กลับมาทำคลิป reaction อีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ฟิงเคยทำ reaction ไปเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้ว คลิปล่าสุดในช่องก็คือเพลง Don't Fight the Feeling ของ เอ็กโซ ที่ทำกับเพื่อน ก็เวลาผ่านมา หนึ่ง ปีแล้วทุกคนนานมาก แล้วฟิงก็อยากกลับมาทำ reaction มาก แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างจริงๆ แล้วก็เพลงใหม่เกาหลีนี้ก็คือมากันบูมบูมบูมมากเออได้ฤกษ์งามยามดีของการกลับมาทำช่องของเราก็คือฟิงจะกลับมานั่งทำ reaction ทุกคน อาจจะมาในมุมที่แบบมาคนเดียวบ้างมากับเพื่อนบ้างเพราะทุกคนก็โตแยกย้ายกันไปหมดแล้วน้องฟิงก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมากมาย ก็ถ้าใครเคยดูฟิง reaction นะครับก็หวังว่าจะจำกันได้นะครับ ก็วันนี้ที่เลือกมาทำอ่ะอย่างที่ชื่อคลิปบอกนะจะน่าจะเห็นแล้วก็คือจะกลับมาทำมาทำ reaction เพลงของ Girl Generation ก็คือต้องบอกก่อนว่าฟิงอะโตมาด้วยยุค K-pop Gen สองอะทุกคนที่ นั่นแหละเนาะฟิงเห็น Girl Gen มาตั้งแต่ฟิงปสามสมัยเพลง Gee เพลงแบบตอนนั้นยังเป็นแบบคู่แข่ง Wonder Girl อยู่เลยสมัย Nobody อะไรอย่างเงี้ยเพลง Gee เนี่ยฟิงรู้จักตอนนั้นก็คือตั้งแต่สมัยใส่กางเกงยีนสีนะตั้งแต่ฟิงปสามปสี่ช่วงนั้นเลยนะครับอืมตอนนี้ก็อยู่ปีห้าแล้วเวลาผ่านไปแบบว้าวว้าวเราก็โตมากับ Girl Gen จริงๆเห็นมาตั้งแต่อยู่เก้าคนแปดคนแยกย้ายโซโล่เป็นดารานักร้องนักแสดงพิธีกรอะไรจนแบบว่าวันนี้ทุกคนเขาฤกษ์งามยามดีก็คือกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในรอบสิบห้าปีของวงก็คือนานมากๆนะพอโตมาก็เห็นเขามาตลอดอะไรเงี้ยฟังเพลงเขามาเยอะมากแต่ก็ไม่ได้ฟิงไม่ได้เป็นโซวอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็ฟังเพลงรู้จักคนในวงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาอัด reaction เพราะ Girl Gen ด้วยเพลงนี้คือชื่อเพลงว่า forever one อันนี้เขาก็กลับมาแปดคนเลยทุกคนแบบว่าสิบห้าปีอะนานมากก็เดี๋ยวไปลองฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากจะเริ่มแล้วนะ พร้อมยัง หนึ่งสองสาม เปิดด้วยแทยอนครับทุกคน อืม น้องซอ ซันนี่ เออ สวยมาก เสียงไฮยอนขี้นะ เออ ซันนี่ เออ แม่ยูน ไป ทิฟฟานี่ เออ โห สวยมาก We are one ถ้วยเหรอ อืม We are one เออ โอ้ย ทุกคน สามนาทีสามสิบสามวิฟิงยิ้มไม่หยุดเลย Oh my gosh อืม เอาจริงๆเลยทุกคนคือฟิงไม่ใช่โซวอนนะเว้ยแต่เข้าใจความรู้สึกของติ่งที่ว่า วงที่เรารักมากๆเขากลับมาทำเพลงด้วยกันอะแค่เนี้ยมันก็คือ complete แล้วอะไรเงี้ย reaction ไม่ออกเลยอะพูดถึง เอ็ม วี ก่อน เอ็ม วี สวยตามสไตล์ เอส เอ็ม อยู่แล้วพอดูปุ๊บมันได้กลิ่นอายของหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปาปารัสซี่มิสเตอร์แท็กซี่จีนี่หรือแบบปาร์ตี้หรือแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนแฟนตาซีมันคือเฉลิมฉลองจริงๆของโซวอนเลยแล้วก็ เอ็ม วี เนี้ยมันคือการรวมทั้งหมดรวมทั้งหมดของ Girls' Gen ที่เคยเป็นมา Forever One ก็คือแบบอืมเขาทำเพลงให้แฟนคลับของเขาจริงๆอะเนาะก็ ดีมากแล้วเหมือนแบบทุกคนสวยทุกคนดูโตเป็นผู้ใหญ่แต่ก็ยังมีความ Girls' Gen เหมือนเดิมเป็น Girls' Gen เหมือนเดิมที่ฟิงเคยรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กจนปัจจุบันก็รู้สึกเหมือนเดิมกลิ่นอายเดิมอะทุกคนเขาว่ากลิ่นอายเดิมเข้าใจไหมเพลงมันก็ไม่ได้บูมบ้ามเหมือนสมัยนี้ที่เหมือน beat หนักๆฟังยากๆเนี่ยคือเพลงฟังง่าย chill แต่ความขลังของมันคือ Girls' Gen มั้งชอบมากไม่รู้สิบอกไม่ถูกเออฟิงไม่ได้ main ใครเป็นหลักวงนี้จริงๆฟิง main ทิฟฟานี่ถ้าชอบสุดเนาะก็ทิฟฟานี่แต่ว่ารู้จักทุกคนเพราะเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ฟังเพลง Girls' Gen มาแทบทุกแทบทุกเพลงอะทุกเพลงเลยด้วยซ้ำที่เป็นเหมือนเพลง title เพลงหลักๆอะไรเงี้ยเพลงญี่ปุ่นก็ฟังอะไรเงี้ยอู้มาไกลจังเลยอะไรเงี้ยก็ฟิงฟิงคิดว่าแฟนคลับถ้าดู เอ็ม วี นี้น่าจะร้องไห้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าฟิงก็เข้าใจคนที่ติ่งอะเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรจะติไม่มีอะไรจะติเพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้จะติอะไรเพราะว่ามันก็อันนี้คือความกลมกล่อมของ Girls' Gen ที่ที่มีอยู่แล้วกลับมาให้แฟนคลับได้แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจฟิงเชื่อว่าโซวอนน่าจะรุ่นเดียวกับฟิงหรือไม่ก็หรือไม่ก็อายุเยอะจนเหมือนแบบวัยทำงานกันแล้วอ่ะก็เด็กรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้จัก Girls' Gen แล้วอาจจะรู้จักผ่านๆอะไรเงี้ยแบบเป็นศิลปินเดี่ยวแต่ว่าอืมมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ Girls' Gen เขาเรียกว่าตำนานแล้วก็เรียกให้เรียกว่าตำนานไปแล้วอะไรเงี้ยอืมก็จริงๆคิดถึงเจสสิก้านะเพราะว่าเราก็รู้จักตั้งแต่เก้าคนเนาะแต่ไม่เป็นไรก็เคารพเคารพเข้าไปว่าเขาก็ไปทำเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยพอฟิงโตขึ้นอาจจะแบบไม่ได้ react แบบว้าวว้าวว้าวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทุกคนน่าจะเห็นว่าฟิงรู้สึกยังไงเนาะตอนที่ดูก็ reaction จริงๆนะครับโอ้ยน่ารักมากน่ารักมากไม่รู้จะพูดอะไรเลยทุกคนสวยครบฟิงเห็นทุกคนแล้วความรู้สึกเดิมมันก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกว่าแบบแบบแปลกหรืออะไรอะเออพูดถึงเต้นเต้นอาจจะไม่ได้หนักเนื่องจากอายุเยอะแล้วทุกคนฟิงก็เข้าใจพวกเขาเขาก็จะสามสิบเขาสามสิบกันกว่าแล้วขนาดฟิงยังยี่สิบสามเลยอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้ฟิงก็กลับมาทำคลิป reaction อีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาดีไหมแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้ามีเพลงอะไรอีกหรือ เอ็ม วี วงไหนอีกลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับเผื่อว่าฟิงมีเวลาเนี่ยฟิงจะมาทำให้แล้วก็ลงให้นะครับ ก็อยากจะอ่าน reaction เยอะๆเพราะว่าเป็น ติ่งเกาหลีตั้งแต่เด็กนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้ามีอะไรติ ชมหรือแบบให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวฟิงมาอ่านเนาะฟิงอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอให้โซวอนทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ติดตาม Girls' Gen ไปในอนาคตนะครับพวกเขาก็ยังคงอยู่ในวงการนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอันยอง